ช่วงนี้มีงานดีๆนะคะ อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวชมงานนี้กันนะคะ นอกจากได้ไปเที่ยวชมงานได้ไปซื้อสินค้าดี
ครับ
มีคุณภาพแล้วที่สำคัญคือได้ทำบุญด้วยนะคะ
อา อืม
นั่นก็คืองานเพื่อนพึ่งพา 2566 น้ำพระทัยสองพระมิ่งขวัญเพื่อนพึ่งพา เปี่ยมล้นพระเมตตาผู้ประสบอุทกภัยค่ะ จัดวันนี้เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็จะจัดต่อเนื่องจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพราะฉะนั้นจัดที่ศูนย์สิริกิติ์เดินทางสะดวกมากๆ
อา
สะดวกมากๆนะคะ เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีแรกด้วยนะคะ
ครับ
ที่มีการเปลี่ยนสถานที่มาจัดที่นี่ เพราะฉะนั้น
อืม
ท่านที่วางแผนว่าจะไป
ครับ
รถไฟใต้ดิน
อาสะดวกมากเลย
จะไป รถไฟฟ้า BTS ก็ได้
ครับ
แล้วก็ไปลงที่อโศกใช่ไหมคะสุขุมวิทแล้วก็ต่อ
อืม ครับ MRT
MRT ไปขึ้นข้างหน้าเลย
อืม
สะดวกสบายมาก
ครับ
แล้วในงานมีกิจกรรมเยอะมากนะคะ มีการจัดแสดงมัลติมีเดีย จำลองสถานการณ์อุทกภัยในแกลเลอรี่ทรงหยดน้ำ
อ
ร่วมืแบ่งปันจัดถุงยังชีพ
ม
สัญลักษณ์แห่งขวัญกำลังใจนะคะ มีสนับสนุนสินค้าในโครงการส่วนพระองค์ ร้านพระบรมวงศานุวงศ์ ร้านพึ่งพาและพาเฟ่นะคะ รวมถึงประมูลของรักของคนดัง และการแสดงจากศิลปินมีมาทุกๆวันนะคะ ไปร่วมงานกันได้นะคะสำหรับการจัดงานถือว่าเป็นครั้งที่ 12 ก็มีความพิเศษอย่างที่เราคุยกันไปว่า ย้ายมาจัดอยู่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นปีแรกก็จะทำให้เราเนี่ยเดินทางได้สะดวกขึ้นนะคะ โดยในปีนี้ร้านพึ่งพาร้านสินค้าที่ระลึกของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์พึ่งพา ซึ่งเป็นสินค้าที่ระลึกมูลนิธิ และผลิตภัณฑ์ยั่งยืนที่ได้มาจากการสนับสนุนการฟื้นฟูอาชีพ ในชุมชนที่ประสบอุทกภัยมาร่วมจำหน่ายนะคะ แล้วใครที่อยากจะไปร้านพาเฟ่
อา
ก็จะมีการจำลองอาคารที่เป็นที่ตั้งของร้านเนี่ยมาให้เราได้ไปถ่ายรูป
ครับ อ๋อ
นะคะมีเมนู signature drip coffee ใช้เมล็ดกาแฟสาละวะโล
ครับ
ขออภัยค่ะ กาแฟ สาละวะไลโว
สารวะ ครับ
นะคะกาแฟ รักป่าจากผืนป่าตะวันตกที่สังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี มีอีกหลายอย่างมากอยากจะเชิญชวนให้ไปนะคะ อย่างที่บอกว่านอกจากจะมีกิจกรรมให้ร่วมมากมายแล้ว เรายังได้ร่วมทำบุญด้วยนะคะ
อา